เฮ้ย นี่มันสายแล้วนะ ทำไมลูกฉันยังไม่ตื่นอีก เปียดนะเปียดแม่บอกให้ตื่นแต่9 โมงมันไม่ตื่นนะ เปียดลูกแม่ เปียด ลูกแม่ ตื่นได้แล้วนาฬิกาสิลูก ตื่น ตื่นได้แล้ว ตื่นเร็ว เร็ว ไปอาบน้ำเร็ว เร็ว ตื่น เร็วเร็วเร็ว ไปอาบน้ำไปอาบน้ำเร็วผ้าเช็ดตัวอยู่ไหนอยู่ในห้องน้ำเร็ว โอ้ยอย่างงอแงนี่ผ้าเช็ดตัวหยิบไปเสร็จ ไปเข้าไป แม่เก็บผ้าปูที่นอนให้นะ
ยาสีฟันประกอบด้วยฟลูออไรด์ช่วยป้องกันฟันผุทำหน้าที่เคลือบฟัน รูปแบบของฟลูออไรด์ในยาสีฟันมี2ชนิด คือโซเดียมฟลูออไรด์โซเดียมโมโนฟลูออไรด์ฟอสเฟต สบู่เด็ก ในสบู่เด็กจะไม่ใช้สารเคมีที่เป็นพิษต่อร่างกายของเด็ก เช่นโซเดียมลอเรนซัลเฟต สีสังเคราะห์ที่เป็นอันตรายและสารกันบูด
ติด ลงมาไงเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ เออเอาไปก่อนละกัน
ติด สารกันเสียในเครื่องสำอาง เป็นสารยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา เช่น แบคทีเรีย เชื้อยีสต์ การเจริญเติบโตในเช่น การเจริญเติบโตในครีมทาผิว สารกันเสียที่ใช้สำหรับเครื่องสำอางมีหลายประเภทด้วยกัน เช่น ฟอร์มาลดีไฮด์ ฟอโนซีเอทานอล ติด อ่ะ เอาไปคืน แม่มีอะไรกินบ้าง
มีอยู่อย่างเดียวจะถามทำไม
โอ้ยทำอย่างอื่นไม่เป็นหรือยังไง
เอาตักข้าวใส่จานก่อนเลย ตักเสร็จยังเร็วไข่จะสุกแล้ว
โอ้ยแป๊บนึง
อย่าลืมปิดแก๊สล่ะ
โอ้ยไม่ลืมหรอกนะ
ไม่ไว้ใจกันได้ที่ไหน
คนเหล่านี้เป็นคน และคนจะอยู่ ในคอนเสิร์ตของเธอนี่เยอะมาก
วันนี้เนี่ยผมที่เราลงไปเดินดูนี่ก็มีหลายคนเลยผมขอไฟนะเปิดหน่อยนะครับเนี่ยหลายคนเป็นแฟนคลับ
เปียก กินเสร็จยังเนี่ย
นี่ก็เป็นแฟนรายการ Club Friday
กินเสร็จอย่าลืมล้างจานนะลูก
คือคนที่ฟัง Club Friday นี่จะ
แล้วก็เดี๋ยวแม่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าเราจะไปซื้อของกันโอเคปะ
จิตใจอ่อนไหว
รีบๆนะอย่าลืมล้างจานล่ะ
สว่างไม่สวย นะครับ
ติด น้ำยาล้างจานจัดเป็นสารประเภทลดแรงตึงผิวชนิดประจุลบ LAS เป็นสารผสมของสารที่มีจำนวนคาร์บอนอยู่ 10-14 อะตอม บนสายอัลคิล ติด
เปียกจะไปไหน
ไปข้างนอกไง
ซักผ้าหรือยัง
ยัง
น่ะแม่บอกให้ทำไมไม่ทำหรอ
แม่ไม่ได้บอก
เดี๋ยวจะกวาดบ้านถูบ้านอีก
แม่บอกแค่ล้างจาน
ก็บอกอยู่นี่ไง
แม่เพิ่งบอกเองอ่ะ
ก็ไม่ทำสิ
เอาทำไมแม่ไม่ทำบ้างอ่ะ
อ้าวก็ฉันใช้แกอยู่นี่ไง
กลัวที่ไหน
ให้มันสะอาดด้วยนะ
ไหนใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้ เลยก็ยังไห ก็เลยอยากถอยไปสักก่อน เดี๋ยวรู้กัน
ติ๊ด น้ำยาล้างห้องน้ำ สารที่ใช้ทั่วไปเรียกว่ากรดเกลือ สารทางเคมีเรียกว่ากรดไฮโดรคลอริก ติ๊ด
แม่
ไม่ต้องบ่นแม่หรอกไม่ต้องโกรธหรอก
นี่เข้ามาอีกรอบเนี่ย
อืมเข้าไม่ได้เหรอ อืม
นี่ก็อีกคน
วัยรุ่นเหรอรู้จัก
น้ำยาเช็ดกระจกหลายยี่ห้อมีแอมโมเนียมีส่วนผสม มีฤทธิ์เป็นด่าง สามารถกัดกร่อนได้
วัยรุ่นเหรอวัยรุ่น อู้อู้ ฮัลโหล โอ้ยยังไม่ได้ออกไปเลย แม่ทำงาน แล้วแม่ก็บอกให้ล้างจานด้วย
เปียส
ให้ขัดห้องน้ำ
วางโทรศัพท์ก่อนไป
ดูดิเสียงนุ่งนิ่งนิ่งมัน
เปียสวางโทรศัพท์ก่อนไปลูก
โอ้ยรอ
เปียสแม่บอกว่าให้วางโทรศัพท์ก่อน
เป็นไง
โทรศัพท์นี้จะห่างไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่
ทำไมถึงทำตัวแบบนี้ครับเปียส
พ่อแม่เป็นอย่างนี้ไง
เอาโทรศัพท์มานี่เลย
ไม่
เปียสจะไปไหน แม่บอกให้โทรศัพท์มานี่ เปียสได้ยินที่แม่พูดไหม เอามานี่
แม่
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ ชอบคุยมากใช่ไหมล่ะ เป็นไงล่ะ
ไม่คุยไปเอาของไปห้องน้ำ
ก็เปียสดู
ทำไมแม่ไม่ค่อยจะพี่ แม่ เลือด แม่ แม่ไปขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไรหรอกลูกแม่ให้อภัยลูกได้ทุกอย่างเลย แต่แม่ขออย่างเดียวได้ไหม ขอให้เป็นคนดีก็พอไม่ต้องตั้งใจเรียนมากก็ได้แต่แบบ ขอให้เป็นคนดีอะลูก
ติด ยาทาแผลหรือเบตาดีน เป็นสารประเภททิงเจอร์ไอโอดีน มีความเข้มข้นของโพไวดอนไอโอดีน 10% ใช้ฆ่าเชื้อของแผลสดได้ ติด
เฟยสัญญาเฟยจะเป็นคนดี
แม่รักลูกนะ
ทนเวลาที่ฝ อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง
ลูกลูกลองทำข้อนี้ให้แม่ดูสิแม่อยากรู้ว่าลูกจะตอบอะไร
ลิควิดมีธาตุอะไร ประกอบด้วยอะไรบ้าง โซเดียมไดออกไซด์ใช่ไหม
จริงเหรอ ลองเช็คดูอีกทีสิ
ไม่ดี
ไม่ใช่นะ ข้อเนี่ยต้องตอบเป็นไทเทเนียมไดออกไซด์มันเป็นสารทึบแสงซึ่งช่วยปิดคำพิษได้ มันอยู่ในลิควิดใช้อยู่ทุกวันทำไมไม่รู้ฮะ
เอา
ลองทำข้อต่อไปดูก็ได้
แจมแจดมแจมว้าวแม่บัดนาวนั้นโดนใจ และสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็น
นี่มันกี่โมงแล้วนะ ทำไมเฟียสยังไม่ตื่นอีก ตื่นแล้วยัง เฟียส มึงดูนาฬิกาสิ ดู ดูให้เต็มตา ดู ดูให้ ดู ดูให้ อ้าว อีลูกเวร ช่วยด้วย ช่วยด้วย
จริงเกิน แย่แย่
กูไม่ได้เลี้ยงมันมาเลย นุ่มนุ่ม
ทำเหมือนบ้านนี้มีปัญหา เรื่องผสมบทบาท
เหนื่อยไหม จบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ